กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์นะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ เรามาคุยกันเรื่องของอาหารนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกินทุกวันและวันละหลายครั้งนะคะ แต่อาหารจะมีผลกับเรื่องของสมองของเราอย่างไรนะคะ สุขภาพสมองเนี่ยสามารถจะเยียวยาฟื้นฟูได้ด้วยอาหารหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะไปหาความรู้กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัย หัวหน้าศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
น่าจะเป็น อี พี ที่วันชอบมากเลยนะคะ คุณหมอ เราจะคุยกันเรื่องอาหารค่ะ
ครับ
เป็นคนชอบอาหารค่ะ
<laughs> นะครับ
แค่เอ่ยชื่อว่าอาหารเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่นอกจากจะให้คุณค่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจริงๆมันให้ความสุขเราด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ถ้าเรากินอาหารอร่อย
ใช่ไหมคะถ้าเรากินอาหารที่เราชอบแล้วมีความสุขกับการกินเนี่ยเราก็จะรู้สึกปิติอิ่มเอมนะ
อาหารที่เราชอบ แต่อาหารที่เราชอบอาจจะไม่ได้เป็นอาหารที่
ใช่
ดีกับสุขภาพเสมอไปนะครับ
นี่เป็นปัญหามากค่ะคุณหมอ อาหารโดยเฉพาะค่ะ วันมันจะวันจะมีมอตโต้คติของตัวเองว่า ทำไมอาหารที่อร่อยต้องอ้วนด้วย <laughs>
<laughs>
มันสวนทางมากเลยอ่ะ ทำไมอาหารสุขภาพมันไม่ค่อยอร่อยอย่างใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องของอาหารเนาะที่นอกจากจะมีประโยชน์ มีความอร่อยเนาะ มีความสุขทางกายทางใจ มันเกี่ยวกับสมองด้วย
เกี่ยวครับ
ใช่ไหมคะ
เกี่ยวครับ นี่มันจะเกี่ยวยังไงล่ะครับ
อืม
แน่นอนครับ เราเวลาพูดถึงอาหารเนี่ย เราถ้าย่อยลงไปเนี่ย
ค่ะ
อาหารที่กินเข้าไปเนี่ย มันจะกลายกลายเป็นสารอาหาร
อืม
นะครับ
วันนึกว่าแค่บอกว่าเวลาเรากินแล้วเรามีความสุขเนี่ย สมองก็ <laughs> ได้ ได้รับสารอาหารแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้เราพูดถึงสารอาหารจริง
เวลาเกิดความสุขมันก็มีกลไกกระบวนการอีกยาวเลยครับ
ๆอ๋อ
มีการไปหลั่งโดปามีนหลั่งอะไรก็ว่าไป
ค่ะ เออๆอันนั้นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
โดเอนโดฟินออกอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่เป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปมันจะถูกย่อยเป็นสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่ที่เรารู้กันดีว่าอาหารก็มีห้าหมู่ถูกไหมครับ
ใช่
มีแป้งคาร์โบไฮเดรต
แป้ง โปรต
โปรีตีน
น ค่ะ
ไขมัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีพวกผักผลไม้
ผักผลไม้
ใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นก็จะเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของที่เกี่ยวข้องกับวิตามินหรือสารอาหารที่จำเป็นในร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความจำเป็น จำเป็นในการทำงานและการดำรงอยู่ของเซลล์ประสาทสมอง
ค่ะ
เพราะก็ต้องใช้
อืม
ใช้วัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ในการที่ที่เขาจะคงชีวิตอยู่ของเซลล์ประสาทสมองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสารอาหารที่เรากินบางอย่างเนี่ย มันยังมีฤทธิ์ในการปกป้องเซลล์ประสาทสมอง ปกป้องจากพยันตราย
ค่ะ
ปกป้องจากอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในแต่ละนาทีที่เกิดขึ้นในสมอง ที่เกิดจากความเสื่อมการอักเสบต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เนี่ยแหละครับ ถึงบอกว่าตัวอาหารมันมีความจำเป็นสารอาหารเนี่ยมีความจำเป็นกับเซลล์ประสาทสมอง จริงๆแล้วเซลล์ประสาทสมองหนึ่งเซลล์เนี่ยเขามีระดับเมตาบอลิซึมระดับการเผาผลาญการทำงานสูงมาก
ค่ะ
เมื่อเทียบกับเซลล์อื่นๆ
จริงเหรอคะเซลล์ในสมองเราเนี่ยเหรอคะ?
ครับสูง เขามีระดับเมตาบอลิซึมสูงมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการ ระดับสารอาหารสูง
อืม
นะครับ
เป็นสัดส่วนเท่าไรคะคุณหมอ ถ้าเทียบระหว่าง
โอ้ เป็นเท่าเลยครับ
เป็นหนึ่ง เท่า
ครับ
โอ้ ของเซลล์ส่วนอื่น ๆ ในร่างกายเนี่ยนะคะ
ใช่ครับแต่นี่การการจะนำวัตถุดิบ
ค่ะ อืม
พวกสารอาหารเข้าไปในเซลล์ประสาทสมองเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สามารถจะ ไหลเข้าไหลออกปกติได้ มันมีกระบวนการของมัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องการต้องการ turnover rate ที่สูง
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีกลไก
อุ๊ยร่าง ร่างกายนี่ก็อัศจรรย์นะคุณหมอ ดูเขาออกแบบกลไกอะไรต่าง ๆ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีกลไกในการที่จะขนส่ง
อืม
สารอาหารเข้าไปในเซลล์ประสาท
ค่ะ
ซึ่งสารอาหารมากับ เลือดมากับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
เลือด ค่ะ
ขนก่อนหน้านั้นผมเคยพูดว่าจริงๆแล้วในในสมองหลอดเลือดในสมองเขามีตัวกรองกั้นอยู่
อืม
ก็ไม่ได้ต่อให้บางทีมีสารอาหารตัวนั้นในเส้นเลือดเนี่ย
ค่ะ
ผ่านเข้าไปไม่ได้ ด้วยกระบวนการที่มันมีตัวกรองกั้น
ค่ะ
สารอาหารหรือสารเคมีอยู่ มันวิธีการที่จะเอาเข้าไปเนี่ยมันต้องใช้พลังงาน
อืม
ในการที่จะผลักมันเข้าไป
คุณหมอเล่าได้สนุกมากเลยค่ะ นี่นึกภาพตาม
เออ
ใช่ไหม คือมันจะต้องแบบมีตัวกรองมีด่าน
มีกลไก ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องมีด่านมีด่าน
เออ แล้วเพราะฉะนั้นจะต้อง ใช่มันมีด่านกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาอาหารไปให้สมองเนี่ย มันจะต้องมีตัวผลัก ใช่ไหมคะ
ใช่
อาหารเข้าฝ่าด่านนี้ไปให้ได้
ใช่ครับ
อะค่ะ
แล้วก็ สารอาหารบางชนิดเนี่ย
อืม
ที่เซลล์เขาต้องการเนี่ย มันสร้างเองในร่างกายไม่ได้
ค่ะ
ต้องกินจากข้างนอกเข้าไปเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการเลือกกินอาหารเนี่ย จึงมีผล
ค่ะ
ว่าเราได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่
ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้โฮ อันนี้เอาแค่กลไกก่อนนะ
ครับ
ไม่ได้ว่าจะได้อาหารกันง่าย ๆ <laughs> ร่างกายนี่ธรรมชาติก็ออกแบบร่างกายเรามาให้มันแบบ
แล้วเราจะเป็นยังไงยังไงต่อไปก็คือสิ่งที่เรากินนี่แหละครับที่เป็นตัวกำหนด
ใช่ไหม ถูก ใช่ไหมคะ เคย เคย เอ่อ จำได้ว่าคุณหมอเคยพูดว่า อาหารที่ ที่เหมาะ หรือว่าเรียกว่ามีประโยชน์เนาะกับสมองก็ อะเป็นพวก
อืม
เอ่อ กลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่
อาหารประเภทนั้น ก็คือจะเป็นอาหารประเภทที่แบบ
ใช่ใช่
เอ่อ อาหารทะเล อาหารที่แบบมาจากชายฝั่ง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆเราก็น่าจะมาคุยกันต่อนะว่า เอ๊ะเราอาหารมัน มันมีอาหารสมองไหมมันมีอาหารที่เป็น
อา
เป็นอาหารที่เสี่ยงไหม
เวลาเราเราถ้าถ้าเราพูดถึงอาหารสมองนะคะ
กับการจะเกิดภาวะสมองเสื่อม
สิ่งที่ส่วนใหญ่จะคิดก็คือ เราหมายถึงหนังสือ เวลาไปอ่านหนังสือแล้วเราได้อาหารสมอง เราฉลาดขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างงั้นใช่ไหมอันนั้นมันเป็นข้อมูล
ครับครับอันนี้จะเป็นอาหารบำรุงบำรุงสมอง
อันนั้นมันเป็นข้อมูลที่แบบว่า เออ ความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่านั่นคืออาหารที่จะ จะทำให้แบบสมองมีรอยหยักมากขึ้น แต่อันเนี้ยคืออาหารจริง ๆ ที่ส่งไปแล้วทำให้สมองเราแข็งแรง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า อย่างมีอาหารเมดิเตอร์เรเนียนแหละนะคะ ที่คุณหมอเคยเล่าว่ามันมีคุณค่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่า สมองต้องการโปรตีน อะไรแบบนี้ แต่มันเคยได้ยินมาว่าจริง ๆ แล้วสมองก็ต้องการคาร์โบไฮเดรตด้วยใช่ไหมคะ?
ต้องการครับสมองก็ต้องการน้ำตาลต้องการคาร์โบไฮเดรตระดับหนึ่งแต่ว่า
อืม ค่ะ
เขาเขาก็มีงานวิจัยนะครับที่ไปศึกษาคนที่กิน high คาร์โบไฮเดรตกินกินคาร์โบไฮเดรตในในระดับสูงสูงกินน้ำตาลเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มันเพิ่มความเสี่ยง ของการเกิดภาวะสมองเสื่อม
อืม
แล้วก็ทำให้ ตัวความหนาของเปลือกสมองเนี่ยลดลง
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้น การกินแป้งเยอะๆเนี่ยไม่ดีครับ
ก็ไม่ดี
ไม่ดีครับ
ก็ต้องพอประมาณ
ครับคือจริงๆ
ใช่ไหมคะ
หลักการสำคัญคือกินกินสมดุล
ค่ะ
กินสมดุลแต่ทีนี้กินอาหารยังไงให้มัน เป็นอาหารสุขภาพดีสำหรับสมอง
ค่ะ
ก็คือกินให้สมดุลนะครับกินให้ครบ
กินให้สมดุล ครบ ห้าหมู่นี่แหละค่ะ
ครบทุกหมู่ครบทุกหมู่นะครับ
ค่ะ
แล้ว เอ่อกินแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้น้อย
ค่ะ
อันนี้ควรจะกิน ในปริมาณที่ที่ดีที่เหมาะก็คือ ก็คือกลุ่มที่เป็นผัก ผักสีเขียว
ค่ะ
ผักและผลไม้
ผักใบเขียว ผักผลไม้ต่างๆค่ะ
ผักและผลไม้ ต่างๆนะครับ อย่างไขมันเนี่ยนะครับมันก็มีนะครับจริงๆเวลาเรากินอาหารเนี่ยเช่นเรากินเนื้อกินสเต็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอร่อยเนี่ยมันต้องแบบ
อื้อฮือ ต้องแบบ Medium
ต้องมีมันแทรกถูกไหมครับ
เออ มันต้องแบบมีมันแทรกเยิ้ม ๆ เนื้อนิ่มๆ
ประมาณนั้น
ย่างไม่สุกเกินไป อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่อยากจะอยากจะเรียนว่า
ค่ะ
อันนั้นนะครับ
ค่ะ
คืออาหารที่เป็นความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม
<chuckles> นี่ไงเห็นไหมคะ มันไปเข้าหลักการอันแรกที่มันพูดเลย อะไรอร่อยเนี่ยมันไม่ค่อยดีหรอก <chuckles>
แล้วเราไปดูว่า
เออ ค่ะ
ไขมันยังไงเหรอเขาบอกว่าอาหารที่มีระดับไขมันอิ่มตัวสูง
ค่ะ
จริงๆเดี๋ยวนี้เราจะยินคำว่า trans fat เนาะ
ใช่ค่ะ
สูง
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้มีการห้ามใช้ในอาหารไปแล้วนะคะ ค่ะ
trans fat อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ มันอยู่ตรง
เนื้อสัตว์
อืม
ผลิตภัณฑ์นม
ค่ะ
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของสัตว์นมของสัตว์เคี้ยวเอื้องทั้งหลายก็คือนมวัว
โอ้ นมวัว
นะครับ
ค่ะ
ไขมันพืชบางอย่าง นะครับเช่นน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ไข่แดง
อืม
น้ำมันปาล์ม
ค่ะ เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งกินไข่แดงมาสองใบ
กะทิ กะทิ
<chuckles> ค่ะ กะทิด้วย เห็นไหมสมองยังไม่เสื่อมยังจำได้ว่ากินอะไรมา แต่กินไข่แดงสองฟองเลยนะคะ <chuckles> ค่ะ
ทีนี้ไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันมีความเสี่ยงไงครับ
ค่ะ อืม
มันเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดปัญหาหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
มันทำให้ไขมันในเลือดเช่นระดับ แอล ดี แอล สูงขึ้น
อืม
ทำให้ไขมันดีก็คือตัว
ค่ะ
เอช ดี แอล เนี่ยมีระดับลดลง
ลดลง
อาจจะไปเพิ่มระดับไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
แล้วมันไปมีผลทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
ในสมองในในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย เอ่อ เพิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือเหตุผลหรือเปล่าคะที่คุณหมอเคยบอกว่า วิธีการลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์อย่างหนึ่งก็คือต้องระวังเรื่องไขมันในเส้นเลือด ใช่ไหมคะ
โยงกันครับ
มันโยงกันมันเกี่ยวข้องกัน
มันโยงกันมันโยงกัน
ค่ะ
จริงๆปัจจัยเสี่ยงหลายอันใน ในโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ย มันแทบจะเป็นตัวเดียวกันเลยกับโรคสมองเสื่อม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอ่อนอกจากนั้นแล้วมันยังมีไขมันอิ่มตัวบางอันนะที่อยู่ใน อยู่เป็นเป็น processed food ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรม
ค่ะ
ที่มีการเช่นไขมันที่ปรับโครงสร้างแล้วให้มันเป็น ให้มันเป็นของแข็ง
อื
เก็บได้นานไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนึกออกไหมครับอะไร
ม ชีสเปล่าคะ?
ครีมเทียมทั้งหลาย
อ๋อ
มาการีน
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับ พวกนี้ก็จะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นไขมันอิ่มตัวที่จะทำร้ายสมอง
ค่ะ
นั้นก็ไม่ควรกินเยอะ
ท่องไว้ค่ะคุณผู้ฟัง ครีมเทียมค่ะ <chuckles> มาการีน อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ทีนี้ในทางตรงข้ามก็จะมีไขมันบางชนิด
ที่
ที่ดี
ที่ดีมีประโยชน์
เออครับ
ค่ะ
มักจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวจริงมีเชิงเดี่ยวเชิงซ้อนนะครับแต่เชิงเดี่ยวจะดีกว่าคือโมเลกุลเล็กกว่านะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในพวกน้ำมันบางอย่าง เช่นน้ำมันมะกอก
อืม
น้ำมันงา
ค่ะ นี่
น้ำมันดอกคำฝอย
นี่สายสุขภาพต้องแบบรู้จักเลยนะ ผลิ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ อะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ พวกนี้ส่วนใหญ่สายสุขภาพก็จะใช้น้ำมันมะกอก
อะโวคาโด
อาโวคาโด อ่า ทุกคนรู้ว่าเป็นไขมันดี
ดอกดอกคาโบล่าอย่างเงี้ย
อะฮะ ค่ะ
คุณวันใช้น้ำมันพวกนี้อยู่ไหมครับ
กินอาโวคาโด แล้วก็จะใช้น้ำมัน น้ำมันงา อา แต่ ก แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยก็จะลดการใช้น้ำมันลงอัตโนมัตินะคะคุณหมอ
ครับ
ใช้น้อยลง ใช้น้อยลง
แต่ว่าคนจะใช้น้ำมันเยอะก็จะเป็นพวกที่ทานอาหารทอดๆ
ค่ะ
ปิ้งๆย่างๆอะเนาะ
เดี๋ยวนี้มีหม้อทอด <laughs> ลดการใช้น้ำมันลง
<laughs>
<chuckles> เหมือนมีตัวช่วย <chuckles> ค่ะ
เราจะเห็นว่า อาหารที่ผมว่ามา น้ำมันไขมันที่ว่ามาเมื่อกี้ที่มีปัญหาเนี่ยมันอยู่ใน
อืม อาหารแทบทุกอย่างที่กินเลยนะคะ
เบเกอรี่เยอะนะครับ
ใช่ๆค่ะ
เบเกอรี่คุกกี้
อาหารทอด
โดนัท
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เค้ก
ค่ะ
พาย
อืม
อาหารจานด่วนหลายอันเช่นเฟรนช์ฟราย
ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
ซึ่งทั้งหมดเป็นอาหารยอดนิยมหมดเลยนะ โดยเฉพาะใน ในกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ขนมกรุบกรอบทั้งหลาย
ใช่ ขนมซอง ๆ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่จริงๆเป็นอาหารที่ทำลายสมอง
แล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
<laughs> ก็มีอยู่ครับ
<laughs>
ก็มีอยู่ครับ <laughs>
มี มีความสุขตอนกิน <laughs> อา กลับมาค่ะคุณหมอ ถ้าอย่างงั้นเราควรจะเลือกอาหารแบบไหนดีคะที่เราจะลด
เดี๋ยวๆนะครับเราเราอยู่ที่ไขมันอยู่ครับ
ยังอยู่ที่ไขมันอยู่
ตอนนี้เราไปไปที่โปรตีน
อา ค่ะ
นะครับ โปรตีนเนี่ย
ๆ อืม
เอ่อถ้าจะต้องกินเนี่ยเราควรจะเลือกกินอะไร
ค่ะ โปรตีนก็มีหลายแบบ
นะฮะโปรตีนที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือโปรตีนที่มาจากเนื้อปลา
อา ค่ะ
นะครับเอาจริงเขาบอกว่าอาหารทะเล
อืม
ก็ดีแต่จริงอาหารทะเลที่ไม่ใช่เนื้อปลานะครับมันก็จะเป็นอาหารทะเลที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
นะครับแต่เนื้อปลาก็เป็นอันที่เป็นข้อยกเว้น
อืม
นะครับโดยเฉพาะเนื้อปลาที่เป็นปลาทะเลน้ำลึกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
หลายคนคิดคิดถึงอะไรนะปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงๆมีปลาหลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่า
ปลานิลบ้านเราเนี่ยค่ะ โปรตีนสูงมากเลยนะคะ เท่าที่วันทราบมาเออ
อืม เพราะว่าจริงๆมันมีมันมีมันมีเอ่อ
ค่ะ
คอมโพเนนต์ที่สำคัญหรือว่ามีสารประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่ง
อืม
ในเนื้อปลา
ค่ะ
ที่บอกว่ามันปกป้องสมอง คือการที่มีระดับของโอเมก้าสาม
ค่ะ
สูงแค่ไหน
อืม
นะครับถ้าเขาเขาบอกว่าปลาทะเลน้ำลึก
ค่ะมีโอเมกาสูง
อย่างเช่นแซลมอน
ค่ะ
ทูน่า
อืม
เอ๊ะบ้านเรามีไหมครับ
กระป๋องอะค่ะ มี ปลาทูน่ากระป๋อง <laughs> ป
ไม่ใช่ดิครับปลาไทยดิครับ
ปลาไทย ทราบว่าปลาทูก็โอเมกาสูงนะคะ
อืมครับ
อา เป็นปลาทะเลเหมือนกัน
อืม
อา
ปลาดุก
ปลาดุก อ๋อ
ปลาช่อน
ต้องเป็น ต้องเป็นปลาดุกเลี้ยง หรือปลาดุกที่อยู่ตามธรรมชาติจะต่างกันไหมคะ?
นะถ้าธรรมชาติจะดีกว่ามั้งครับเพราะว่าเราไม่ได้กินแค่ปลาเราเราอาจจะกินสารพิษไปด้วยครับ
เออ ใช่ไหม เพราะว่าปลาดุกเลี้ยงนี่อาจจะแบบได้ไขมันไปด้วย ไขมันสูงมาก
ใช่ครับก็ก็ไขมันที่อยู่ในอยู่ในเนื้อปลาพวกเนี้ยครับที่ที่มันจะมีโอเมก้าสาม
อา ในปลาใช่ไหมคะ ก็จะมีมี โอเมกา สาม ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆไขมันที่ผมว่าโอเมก้าสามเนี่ยมันได้มีไม่ได้มีเฉพาะในในปลานะครับมันมีในพืชด้วย
ค่ะ
นะครับ ที่ที่เอ่อเป็น เป็นถั่วเปลือกแข็งเช่นอะไรบ้าง เช่นวอลนัท
อืม
เมล็ดเจียเคยกินไหมครับ
เคยกินค่ะ เอามาปั่น
อันนี้ก็มีโอเมก้า
ใส่ผักผลไม้นะคะ
โอเมก้าสาม
อืม
เม็ดแตงโม
เม็ดแตงโม ส่วนใหญ่คายทิ้ง <chuckles> แต่จริง ๆ มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ เออ
อ๋อมันก็มีเม็ดแตงโมที่เรากิน
เป็นเม็ดแตงโมแห้ง
ที่ใช่ใช่ใช่
เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันไอ้ดอกคาโบล่าน้ำมันถั่วเหลืองเป็นต้นก็มีโอเมก้าสามอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นไขมันเมื่อกี้พูดถึงเนื้อปลาก็เลยไปต่อเรื่องว่าปลามันดียังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เอ่อ ผักผลไม้
ค่ะ อันเนี้ยพระเอกนางเอกเลย ผักผลไม้ใช่ไหมคะ?
ผักมีอะไรครับ ผักมีโฟเลต
มีวิตามินเกลือแร่
วิตามินอี
ค่ะ
มี
มีไฟเบอร์ด้วย
ผลไม้ มีไฟเบอร์
ค่ะ
แล้วก็มีผักบางอย่างก็จะมีแคโรทีนอยด์
ค่ะ
นะครับ แคโรทีนอยด์นี่ก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่มีสีนะครับสีเหลืองสีส้มสีแดง
ค่ะ อา
ซึ่งผลิตโดยโดยพืชหรือว่าสาหร่าย
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ฟังลองหลับตานึกภาพนะ ผักมีหลากหลายสีสันมาก ไม่ได้มีแค่สีเขียวใช่ไหมคะ จริงๆแล้วไอ้สีสันพวกนี้มันคือแบบพฤกษเคมีเนาะ ที่มันมีคุณค่าสารอาหารที่แตกต่างกัน
มันมันเป็นมันเป็นสารป้องกันอนุอนุมูลอิสระ
อาใช่
ที่ที่เข้มแข็งมาก
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนสำคัญในอาหารที่ที่มันจะช่วยปกป้องสมองนะครับเพราะฉะนั้นคือกินผักกินผลไม้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับท่านนึกนึกนึกนะครับว่าไอ้ที่สีเหลืองๆสีส้มๆสีแดงๆอ่ะ
ค่ะ
มีหลายอย่างนะครับ
อืม
มะม่วง
เหลือง ๆ เหลือง ส้มแดงฟักทอง
มะม่วง มะม่วง
มะเขือเทศ
ใช่
อ่า แครอท
ใช่
อา
แตงโม
แตงโม อา
อ่า ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลผลไม้บางอย่างกลุ่มเบอร์รี่ครับ
ค่ะ
เบอร์รี่มีอะไรครับโพลีฟีนอลครับโพลีฟีนอลก็เป็นอีกสารอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในในผลไม้พวกกลุ่มเบอร์รี่นะครับที่จะมีฤทธิ์ป้องกันอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับเพราะนอกจากโพลีโพลีฟีนอลที่จะเจอในผลไม้แล้วยังเจอในโกโก้
อื
ช็อกโกแลต
ม
กาแฟชาเขียว
มิน่ามันเคยเจอคำแนะนำที่เขาบอกว่า ถ้าเรากินโกโก้อย่างน้อยวันละ หนึ่ง ถ้วย มันจะช่วยลดสมองเสื่อมได้ แต่อย่าใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลเนี่ยจะได้น้ำตาลไปด้วย
<laughs> ก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
เออ จะกลายเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
<laughs> อ่า
อา
และต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่าอาหารที่ผมว่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันนะครับแล้วก็กินแป้งให้น้อยกิน
ค่ะ อืม
พืชผักผลไม้ให้เยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะนำไปสู่งานคือคือมีคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเรากินอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเรารู้ว่าสารเนี้ยเรากินแต่สารตัวเนี้ย
ค่ะ
มันจะได้ผลดีไหม
จริง ๆ ไม่ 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 ไม่ตรงตามคำแนะนำของหลักโภชนาการเลยนะคะว่า จริง ๆ แล้วหลักโภชนาการ ก็คือกินให้หลากหลาย ให้หลากหลายเข้าไว้
ใช่ ใช่ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่ามันเป็นอย่างนั้นที่ว่าว่าถ้าเราตั้งใจกินสารตัวนั้นผมยกตัวอย่างว่า
อืม ค่ะ
มันมีการศึกษาวิจัยอะครับที่ที่ให้สารพวกนี้
อืม ๆ
เป็นตัวทดลอง
ค่ะ
แล้วติดตามดูว่ามันช่วยไหม
อืม
ปรากฏว่ามันเป็น negative study เกือบทั้งหมดเลยเป็นอะไรที่ไม่ไม่ได้ผล
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันไปได้ผลมันไปเห็นผลบางอย่างเนี่ยในการกินอาหารที่เป็นอาหารเป็นเมนู
ค่ะ
นะครับ อันที่มีข้อมูลเยอะที่สุดก็คือกลุ่มอาหารที่เรียกว่า Mediterranean Diet
อืม
หรือกินอาหารในสไตล์แบบ Mediterranean
ค่ะ
นะครับ พบว่ามันป้องกันการเสื่อมถอยของการรู้คิดในคนสูงอายุปกติ
ในคนสูงอายุปกตินะคะ
โอกาสที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อมลดลง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลดความเสี่ยงคือต้องกินตอนที่ยังปกติอยู่ <chuckles> ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่ครับ มันป้องกันครับมันป้องกัน
เออมันป้องกัน มันป้องกัน
แล้วก็ป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันภาวะซึมเศร้าในคนสูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็มีงานศึกษาที่น่าที่น่าทึ่งน่าสนใจมากคือมีการไปศึกษาตัวโครงสร้างของสมองในคนที่กินอาหารพวกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ๆ
เขาพบว่าไอ้เปลือกสมองมันหนาขึ้นด้วย ในคนที่กินยาวๆเป็นอะไรเป็นสิบปี
สิบ ปีเหรอคะ ตอนนี้เราก็ยังทันนะคะ คุณหมอ <laughs> เราเริ่ม เริ่มตอนนี้เราทันใช่ไหมคะ
ทันครับ
ทันนะคะ
ทันครับ ทีนี้เขากินอะไรครับ
ค่ะอืม
เขากินอะไรครับ
ค่ะ
เขากินเขากินผักผลไม้
ค่ะ
ถั่วเปลือกแข็ง
อืม
นะครับ น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก ค่ะ
น้ำมันมะกอกนี่ก็เป็นมีเป็นกลุ่มกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ
ค่ะ
แป้งเขาได้จากอะไรครับคาร์โบไฮเดรตได้จาก potato มันฝรั่ง
ค่ะ
นะครับ มะเขือเทศนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆ
อ
โดยเฉพาะเนื้อปืลา
ม
แล้วเขากินเนื้อสีแดงน้อยมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วบวกอย่างหนึ่งนะครับ บวกการดื่มไวน์แดงพอประมาณ
พอประมาณนะคะคุณผู้ฟัง พอประมาณ <chuckles> คือพอดื่มพอให้อาหารพวกนี้มันอร่อยขึ้น ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เสริมรสชาติกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในงานศึกษาวิจัยเนี่ยจริงๆก็เขามีการศึกษาวิจัยในหลายที่หลายประเทศนะครับ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่างานวิจัยทุกชิ้นออกมาเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะครับ จริงๆก็มีประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานวิจัยที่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 ตีพิมพ์เนี่ยว่าการกินอาหารสไตล์นี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
มีอีกกลุ่มอาหารอีกอีกอีกเมนูหนึ่งครับ คือส่วนใหญ่ต้องต้องเรียนว่าทางกลุ่มเอเชียเราทำอาหารเอเชียน้อยมากนะครับอันนี้จะมีงานวิจัยที่ที่เป็นการกินอาหารกลุ่มที่จะลดปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ
มันมีงานวิจัยกลุ่มที่เรียกว่าเป็นย่อว่า DASH นะครับ ดี เอ เอส เอช นะครับ Dietary Approach to Stop Hypertension คือการกินเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูง
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการกินอันนี้ก็คือลดความดัน
อืม
นะครับ ลดไขมันที่เป็นไขมัน แอล ดี แอล ลดน้ำหนักนะครับ ลดอาการอักเสบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายใช้อินซูลิน มีความไวต่อการใช้อินซูลินได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ การลดน้ำหนักก็จะมีผลนะครับ เขากินอาหารแบบไหนครับ ลดความดันต้องไม่ เค็ม
กิน กิน อา ใช่ ไม่กินเค็มใช่ค่ะ
ต้องลดโซเดียม นะครับไม่กินขนมที่เป็น commercial sweet คือที่มันเป็นขนมหวานที่เขาทำขายกัน
อืม ตะกี้ที่ที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดนั่นแหละ เค้กเบเกอรี อะไร ต่าง ๆ เบอร์เกอร์ ขนมซอง ค่ะ
แล้วก็แล้วก็งดงดไอ้ไขมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวทั้งหลาย trans fat ทั้งหลาย
ค่ะ Trans fat
อ่าเขาบอกว่าอันเนี้ยก็เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ที่พบว่าดูเหมือนจะดี
ค่ะ
นะครับดูเหมือนจะดี ก็มีคนไปทำการศึกษาเอาสองอันมารวมกันนะครับกินทั้งสองแบบเลย
อืม
น่าจะดีถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะกิน อันที่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากจากที่ทำจากพืชธรรมชาติที่ไม่ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมไม่ไม่ใช่ processed food นะครับจำกัดจำนวนเนื้อสัตว์สีแดง
ค่ะ อืมอืม
นะครับ แล้วก็กินไขมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวกินผักสีเขียว กินเบอร์รี่
ค่ะ โอ้ ก็ดูดีมากเลยนะคะ ถ้ากินได้ตามนี้เนี่ย อา ผลคือ
ผลคือมัน มันช่วย
ค่ะ
มันช่วยมีผลกับเรื่องของไปวัดแล้วการเสื่อมถอยเนี่ยมันมันน้อยลง
น้อยลง ค่ะ คือสมอง
โอกาสเป็นสมองเสื่อมก็น้อยลง
สมองก็เสื่อมน้อยลง ต เอ่อ คุณหมอคะ
ครับ
ลองไล่มาอีกทีนะคะ เผื่อตะกี้ท่านผู้ฟังฟังไม่ทัน <chuckles> ลิสต์อาหารต้านสมองเสื่อม
กินอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์พืชธรรมชาติ
ค่ะ พืชธรรมชาติ
ใช่ครับ
ค่ะ
จำกัดการกินเนื้อสัตว์
อืม
สีแดงๆนะครับ
เอ่อ ลด เนื้อลดเนื้อแดงอาค่ะ
red meat ใช่ครับ ก็อาจจะไปกินปลากินกินไก่ก็ยังโอเคกว่าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามอย่าไปกินอาหารที่เป็น trans fat ทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับ กินผักสีเขียวกินผลไม้แล้วก็กินเบอร์รี่ครับ
ค่ะ อืม ถ้าเบอร์รี่เมือง
แล้วก็แล้วก็ถ้าเอาเมดิเตอร์เรเนียนมาใส่ด้วย
ค่ะ
ก็จะมีน้ำมัน olive
อืม ถ้าผลไม้เบอร์รี่เมืองนอกแพงเนี่ย เบอร์รี่บะ แบบไทย ๆ ได้ไหมคะ?
เช่นอะไรครับ
หม่อนเบอร์รี่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็สีม่วงเหมือนกัน เบอร์ เป็นตระกูลเบอร์รี่เหมือนกันเออ
น่าจะได้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะครับนี่ผมผม
วันเคย วันเคยสอบถามนักโภชนาการเนี่ย เขาบอกว่ามันได้นะ มันสายพันธุ์เบอร์รี่เหมือนกัน แต่ราคานี่คือถูกกว่ากันเยอะเลย
อืม
<chuckles>
อืม
แนะนำเป็นเบอร์รี่ไทย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ ก็มีผลเหมือนกันนะ
เพราะว่าบลูเบอร์รี่กล่องหนึ่งมาใส่ใส่สลัดนี่เป็นร้อยเลยอะ
จริง ใช่ค่ะ
กล่องหนึ่งอะ
แบบ เอ่อ ส กิน กินหม่อนเบอร์รี่ <chuckles> ค่ะ
กินบลูเบอร์รี่ดีกว่า เนาะ
มีอะไรอีกคะ?
เอ่อ ก็เป็นประมาณนี้ครับทีนี้ข้อมูลเรื่องอาหารในอาหารจีนอาหารเกาหลีอาหารอินเดีย
ค่ะ อืม
อาหารไทยเนี่ยเราไม่มีนะครับ
ค่ะ
เรายังไม่รู้
น่าน่าทำวิจัยนะคะอาหารไทยเนี่ยช่วยลดสมองเสื่อมได้แค่ไหน
อืม อืม
เออ คุณหมอสนใจทำวิจัยเรื่องนี้ไหมคะ?
น่าสนใจครับ
เออ นะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอาหารใกล้ตัวเรามากเลยนะคุณหมอ
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วจริง ๆ ก็ลองไล่ ๆ ไปมันก็ใกล้ ๆ กับ ใกล้ ๆ กับเมดิเตอร์เรเนียนนะ
แต่แต่อาหารไทยนี่มีมีกะทิเยอะนะครับ
ใช่ แต่เรามีกะทิเยอะ ใช่ไหม แต่เราก็มี มีครบหมดเลยนะทั้ง ห้า หมู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังเพื่อเอาไว้เป็นทางเลือกเนาะ แล้วคุณผู้ฟังก็ต้องไปออกแบบการกินของตัวเอง ใช่ไหมคะคือตามเหตุปัจจัยที่แต่ละคนก็เหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับไม่หวาน
ความสะดวกไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่หวานไม่เค็ม
อาหาร ไม่หวานไม่เค็ม
ไม่มันมากไป
ค่ะ
กินผักผลไม้
อืม
กินเนื้อปลา
ค่ะ
นะครับ แล้วอันที่เหลือก็แล้วแต่ท่านครับท่านสามารถจะกินน้ำมันกับกรดไขมันไม่อิ่มตัว
อืม ใช่
เช่นน้ำมันโอลีฟในการปรุงอาหารหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่านจะสามารถกินเบอร์รี่อย่างที่เขากินกันได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม ๆ
หรือว่าท่านสุภาพบุรุษจะจะมีดื่มไวน์ไวน์แดงพอประมาณหรือเปล่า พอประมาณนี่คือ
ค่ะ
คือครั้งละแก้วไม่เกินสองแก้วนะครับ
อืม ค่ะ
เป็น appetizer ไม่ใช่กินให้เมานะครับ
<chuckles> บางที หลายคนบอกพอ พอคุณหมอบอกว่าพอประมาณ ก็ประมาณกันใหญ่เลย <laughs> ประมาณประมาณเมาประมาณเมาไม่ได้ <chuckles>
ไม่ใช่กินทีครึ่งขวดหนึ่งขวดไม่ได้ไม่ได้ครับ อันนั้นความเสี่ยงสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเมาเนี่ย
ฟังดูแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอเหมือนกับว่าผักผลไม้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนกับฮีโร่ของสุขภาพเลยนะคะ เพราะว่า
ใช่
นอกจากจะช่วยเรื่องของการลดการป่วยเป็น เอ็น ซี ดี เนาะ หัวใจเบาหวานความเด-อ่า ความดันมะเร็ง แล้วก็หลอดเลือดต่างๆแล้วเนี่ยก็ช่วยเรื่องสมองด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้อยากจะฝากไว้นะคะ เรื่องของการเลือกกินอาหารนะคะ โดยเฉพาะผักผลไม้ ซึ่งบ้านเราโชคดีมาก เพราะว่าผักราคาถูกมากใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเทียบกับต่างประเทศที่พืชผักเขาราคาสูงเหลือเกิน
มีมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าเกี่ยวกับอาหารก็คือ
ค่ะ อืม
ก็มีการศึกษาวิจัยเรื่องสารพิษ
ค่ะ
มีมีข้อสมมติฐานว่าการที่มีสารพิษปนเปื้อนมาในสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะจากการหายใจจากการสัมผัสหรือจากกินเข้าไป
ค่ะ อืม ๆ อืม
โดยเฉพาะในอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนส่งเสริมทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เทรนด์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คือการกินพืชผักผลไม้ที่ออร์แกนิกเนี่ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในสายคนรักสุขภาพ
ค่ะ
แล้วถามว่ามันมีมันมีมันถูกไหมมันมีแนวคิดเรื่องการดูแลสุขภาพสมองไหมมีครับ
ค่ะ
มันมีส่วน
อืม
แต่ว่าโอ้ผักออร์แกนิกนี่บางทีมันแพงมากเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะ คือจะเป็นออร์แกนิก หรือจะซื้อที่ตลาดแถวบ้านเนี่ย เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะช่วยลดการปนเปื้อนใช่ไหมคะ ของจะเป็นสารเคมีหรือสารอะไรต่างๆที่มันมากับอาหาร
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ คืออันนี้อยากจะฝากไว้จริงๆนะคะว่าสุดท้ายแล้วเรา
บางทีบางทีผักผลไม้ซื้อมาก็ต้องแช่เบกกิ้งโซ่
ใช
ดาเนาะสักพักหนึ่ง
ถูกถูก แช่เอาไว้เลยค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที ไม่มีเบกกิ้งโซดาก็น้ำส้มสายชูก็ได้เนาะ
อืม
แช่เอาไว้นะคะ สัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แล้วก็ค่อยไปล้างทำความสะอาด ก็จะช่วยลดการปนเปื้อนนะคะ ของสารเคมีต่างๆได้นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่องของการเลือกกินผักผลไม้และอาหารสุขภาพนะคะ เพื่อดูแลสมองของเรา คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้าย อี พี นี้ด้วยไหมคะ
เอ่อความจริงการที่มีสุขภาพดีเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้องอดอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไม่อด
ไม่เคยอดเลยค่ะ เรามีอุดมการณ์ค่ะ เราจะไม่อดอาหารค่ะ
แต่ว่าการจะมีสุขภาพดีได้เนี่ยเราต้องเลือกกินอาหารให้ถูกประเภท
ค่ะ อื ม
ในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นคำพูดของคุณคาเรน ซาลแมนนะครับซึ่งเขาเป็นเขาเป็น เขาเป็นคนที่เขียนทำทำพอดแคสต์ทำเขียนหนังสือ How to หลายเล่มเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นที่รู้จักในในอเมริกานะครับ ในการดูแลตัวเองว่ายังไงนะครับ
นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับ เอ่อ สมองใสใจสบายนะคะ ใน อี พี นี้เรากินอาหารทุกวันเลยนะคะ คุณผู้ฟังอย่าลืมใส่ใจเลือกนะคะ อาหารที่มีประโยชน์กับตัวเอง และดูแลสมองของเราด้วยนะคะ อี พี นี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ